หากกล่าวถึงความเป็นมาของการทำผลิตภัณฑ์ผ้าทอย้อมสีธรรมชาตินั้น มีประวัติความเป็นมาคือ คุณยายนางหอมดวง เป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งกลุ่มทอผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติขึ้น ยายนางหอมดวง อายุ 87 ปี เดิมเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ด และย้ายภูมิลำเนามาอยู่จังหวัดกำแพงเพชร ประมาณปีพุทธศักราช 2500 ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 78 หมู่ที่ 9 บ้านหนองจอกพัฒนา ตำบลท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ยายนางหอมดวง มีทักษะด้านการทอผ้า ประกอบกับภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีมาแต่บรรพบุรุษ จากทอผ้าฝ้ายเพื่อตัดเย็บเป็นเสื้อให้ลูกหลานได้สวมใส่ นางวิรสสอนนอก ได้รับการถ่ายทอดจากยายนางหอมดวง ผู้เป็นมารดา ด้วยภูมิปัญญาของคนรุ่นปู่ย่าตายาย ที่ได้ศึกษาทดลองซ้ำแล้วซ้ำอีก จนกระทั่งได้องค์ความรู้ในการย้อมสีผ้าด้วยวัสดุจากธรรมชาติ ที่ไม่เป็นพิษต่อผู้คน สัตว์ และสิ่งแวดล้อม เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่ได้กลายมาเป็นหนึ่งในเครื่องมือหาเลี้ยงชีพของพี่น้องชาวชนบท ผู้ซึ่งมีบทบาทและส่วนร่วมโดยตรงในการดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมอันงดงาม สีย้อมผ้าที่ได้มาจากวัสดุธรรมชาติ เกิดจากการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติหลาย ๆ อย่าง นับตั้งแต่ต้นไม้ พืช แร่ธาตุต่าง ๆ จึงรวมตัวกันถ่ายทอดกระบวนการการทอผ้าฝ้าย โดยมีการรวมตัวกันของคนในชุมชน
ค่ะดิฉันนางวิโรจน์สอนนอกเป็นประธานกลุ่มทอผ้าบ้านหนองจอกพัฒนาค่ะ กลุ่มทอผ้าบ้านหนองจอกพัฒนา ก่อตั้งเมื่อปี 2542 เป็นผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติค่ะตอนนี้ผ้าของเราเนี่ยจะเป็นผ้า ได้ที่หนึ่งของประจำจังหวัดคือเอาผงศิลาแรงมาย้อมผ้าฝ้ายจะได้โทนสีน้ำตาลเป็นที่หนึ่งของจังหวัด คนส่วนใหญ่ของสมาชิกกลุ่มเนี่ยจะเป็นคนอีสานอพยพมาจากอีสานก็จะได้นำเอาเมล็ดฝ้ายจากอีสานมาด้วยแล้วก็มีการปลูกกันแล้วก็มีการเข็นฝ้ายตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยจุดเด่นของผลิตภัณฑ์คือเป็นผ้าฝ้าย คือฝ้ายเนี่ยมันจะไม่มีชีวิตเป็นเหมือนไหมมันจะเป็นพืชยืนต้นที่เราปลูกขึ้นมาค่ะแล้วมันจะเป็นปุยแล้วเรามาทำเส้นเองแล้วก็ เราไปย้อมสีธรรมชาติสถานที่จำหน่ายเนี่ยตอนนี้สถานจุดใหญ่คืออยู่ที่บ้านเรือนไทยที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ แล้วก็ จำหน่ายที่เมืองทองที่เมืองทองเนี่ยไปทุกปีฟิวเจอร์พาร์คอะไรเขาเชิญมาก็ไปค่ะ แล้วก็ประจำจังหวัดเราก็มีเทศกาลงานกล้วยไข่งานนกพระ
สำหรับการทอผ้าได้เรียนรู้ผลิตผลผลงานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นผ้าขาวม้า ผ้าคลุมไหล่ ผ้าทอตัดชุด ผ้าถุงมัดหมี่ ผ้าทอขัดลายพื้นฐานเป็นต้น ซึ่งเป็นผ้าที่ย้อมจากสีธรรมชาติทั้งสิ้น และถ่ายทอดความรู้ให้แก่สมาชิกในกลุ่ม รวมทั้งเป็นผู้ออกแบบบรรจุภัณฑ์ด้วยผลิตภัณฑ์ผ้าย้อมสีธรรมชาติ ของกลุ่มทอผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาตินี้ มีคุณภาพดี มีลูกค้าสนใจติดต่อสั่งซื้อเพื่อนำไปจำหน่าย หรือนำไปตัดเป็นเสื้อผ้า เป็นของฝากในโอกาสต่างๆ ทำให้เพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชนบ้านหนองจอกพัฒนา ชื่อเจ้าของผู้ผลิต นางวิรสสอนนอก บ้านเลขที่ 78 หมู่ 9 บ้านหนองจอกพัฒนา ตำบลท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เบอร์โทรศัพท์ 083 631 1748 สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร ในการส่งเสริมการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างคุณค่าแห่งผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย ให้ประชาชนชาวกำแพงเพชรได้ภาคภูมิใจ ในมรดกแห่งวัฒนธรรมอันงดงาม ซึ่งจะสร้างความสุขและความมั่นคง ให้ประชาชนต่อไปในอนาคต